แพนโดร่า ของขวัญจากเหล่าเทพหรือว่าคำสาปของมนุษย์ ตำนานของแพนโดร่าเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดจากเทพปกรณัมกรีก เรื่องราวนี้นะฮะเกี่ยวข้องกับการกำเนิดของมนุษย์หญิงคนแรกของโลกแล้วก็บทบาทของเธอ ในการนำพาความทุกข์มาสู่โลก เรื่องนี้นะฮะยังแสดงถึงความซับซ้อนของธรรมชาติ โดยเฉพาะในเรื่องของความอยากรู้อยากเห็น ความหวังแล้วก็โชคชะตา แพนโดร่าเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่หญิงสาวธรรมดาธรรมดานะ เธอเป็นเครื่องมือของเทพเจ้า ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถันจากเหล่าเทพ เพื่อเป็นของขวัญแก่มนุษย์ แต่ว่าของขวัญชิ้นนี้นะฮะกลับเต็มไปด้วยอันตราย เพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันคือกลไกของการลงโทษที่เทพซุสวางแผนไว้อย่างแยบยล ตำนานของแพนโดล่าอาจจะถูกมองว่านะครับมีสองแง่สองมุม บ้างก็บอกว่าเธอคือต้นเหตุของภัยพิบัติทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ แต่ว่าในอีกในมุมหนึ่งนะฮะเธอก็อาจจะเป็นเพียงแค่เหยื่อของโชคชะตาที่ถูกเทพ หรือว่าเทพเจ้าเนี่ยชักใยเพื่อให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น นะครับทีนี้เรามาดูนะครับทำไมเทพเจ้าถึงสร้างแพนโดราขึ้นมา จุดเริ่มต้นของ แพนโดราก็คือตำนานของแพนโดราเนี่ย เราเนี่ยไม่สามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับถ้าเกิดว่า เราจะไม่กล่าวถึงเรื่องราวของโพรมีเธียสนะซึ่งเป็นไททันที่มีบทบาทสำคัญต่อมนุษย์ หรือว่าโพรมีธีอุสนั่นแหละนะฮะ ซึ่งโพรมีธีอุสหรือว่าโพรมีเธียสเนี่ยเป็นหนึ่งในไททันที่ค่อนข้างฉลาด นะแล้วก็แตกต่างจากไททันตนอื่นๆตรงที่เขาเนี่ยมีความ เมตตาต่อมนุษย์ ในยุคแรกๆของโลกเนี่ยนะฮะ มนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ค่อนข้างอ่อนแอ ไร้ความรู้แล้วก็ไม่สามารถควบคุมธรรมชาติได้ พวกเขาเนี่ยต้องเผชิญกับความหนาวเย็น ความมืดแล้วก็สัตว์ร้าย ที่คุกคามชีวิตของพวกเขานะฮะเนื่องจากในช่วงเวลานั้นเนี่ยไฟเป็นสมบัติที่ถูกครอบครองโดยเหล่าเทพเจ้าบนโอลิมปัสเพียงผู้เดียว มนุษย์จึงต้องใช้ชีวิตโดยพึ่งพาสิ่งแวดล้อม ที่ไร้อำนาจ โพรมีธีอุสหรือว่าโพรมีเธียสเห็นความทุกข์ยากของมนุษย์นะฮะแล้วก็ตัดสินใจ เข้าไปช่วยเหลือมนุษย์นะโดยเขา ค่อนข้างมีโพรมีธีอุสเนี่ยค่อนข้างมีความฉลาดมีวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นนักคิดที่เชื่อว่ามนุษย์เนี่ยควรมีอำนาจในตัวเองมากกว่า ต้องพึ่งพาเหล่าเทพเจ้าอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยสามารถพัฒนาแล้วก็เอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติได้โพรมีธีอุสก็เลยขโมยไฟศักดิ์สิทธิ์จาก โอลิมปัสแล้วก็มอบให้กับมนุษย์ แล้วก็ไฟนั้นเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นสิ่งที่ ปฏิวัติวิถีชีวิตของมนุษย์และทำให้เขาเนี่ยสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆของเผ่าพันธุ์ได้ ซึ่งไฟที่โพรมีธีอุสเนี่ยมอบให้เนี่ยก็แสดงถึงความรู้แล้วก็ปัญญา ซึ่งทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถเรียนรู้วิธีการสร้างอารยธรรมการทำอาหาร การประดิษฐ์เครื่องมือ แล้วก็การหลอมโลหะ รวมไปถึงอำนาจแล้วก็อิสระ นะมนุษย์ไม่ต้องหวาดกลัวความมืดนะหรือว่ามีหวาดกลัวความหนาวเย็นอีกต่อไป และสามารถปกป้องตัวเองจากสัตว์ร้ายได้ และก็ยังมีความท้าทายต่ออำนาจของเทพเจ้าด้วย นะเพราะว่าการที่มนุษย์ได้รับไฟนั้นหมายความว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทพอีกต่อไป การขโมยไฟของโพรมีธีอุสเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เกิดความโกรธแค้นของเทพซูสนะฮะซูสเทพแห่ง ราชาแห่งเหล่าเทพ ก็ไม่ได้มองไฟเป็นเพียงสิ่งธรรมดานะฮะเพราะว่า เขาเห็นว่าไฟเนี่ยเป็นพลังอำนาจที่ควรอยู่ในมือของเทพเจ้าเท่านั้น ทำไมซูสถึงต้องโกรธ มากนะฮะกับการที่โพรมีธีอุสเนี่ยขโมยไฟของมนุษย์ไปให้มนุษย์ นะครับเพราะว่ามนุษย์จะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถทัดเทียมกับเทพได้ เมื่อมนุษย์มีไฟนะพวกเขาก็สามารถพัฒนาเทคโนโลยีอารยธรรมแล้วก็กำลังของทหารทำให้เทพเนี่ยเริ่มกังวลเกี่ยวกับอำนาจของพวกเขาว่ามันจะลดลงไป แล้วก็มนุษย์เนี่ยอาจจะไม่เคารพเทพเจ้าอีกต่อไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมนุษย์เคารพแล้วก็พึ่งพาเทพเจ้าในทุกๆสิ่งนะแต่เมื่อเขาสามารถอยู่รอดได้ด้วยตนเองเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องสักการะหรือว่าเชื่อฟังคำสั่งของเทพเจ้าอีกต่อไป แล้วก็มันเป็นการท้าทายอำนาจของซูสโดยตรง โพรมีธีอุสเนี่ยเป็นไททันที่กล้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อนนั่นก็คือการขัดขืนแล้วก็การขโมยของจากเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ซูสจึงตัดสินใจว่าการลงโทษเพียงโพรมีธีอุสยังไม่เพียงพอแต่เขาต้องทำให้มนุษย์ทั้งเผ่าพันธุ์ได้รับผลกระทบจากการกระทำครั้งนี้ด้วย แผนการของซูสนั่นก็คือการลงโทษมนุษย์และโพรมีธีอุสในคราวเดียวกัน ซูสรู้ดีว่าการพรากไฟจากมนุษย์กลับคืนมาเนี่ยจะไม่ได้ผล พวกเขาได้ เรียนรู้ที่จะใช้มันไปแล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยวางแผนที่มีความซับซ้อนแล้วก็แนบเนียนกว่านะแทนที่จะใช้พลังทำลายมนุษย์โดยตรงซูสเลือกใช้กลยุทธ์ที่แยบยลโดยสร้างสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นของขวัญแต่แท้จริงแล้วก็เป็นกับดักที่ออกแบบมาเพื่อที่จะทำลายมนุษย์จากภายใน แผนการของซูสประกอบไปด้วย2ส่วนก็คือการสร้างโทษทัณฑ์ให้โพรมีธีอุส ซูสจับโพรมีธีอุสล่ามโซ่ไว้ที่เทือกเขาคอเคซัส แล้วก็ส่งอินทรีอมตะมากัดกินตับของเขาในทุกๆวัน ตับของโพรมีธีอุสจะงอกใหม่ขึ้นมานะทำให้เขาเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานไปชั่วนิรันดร์นะครับ ถ้าใครอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับโพรมีธีอุสก็ย้อนไปฟังใน EP ก่อนหน้านี้ได้นะครับ แล้วก็แผนการอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างของขวัญที่มนุษย์ไม่อาจปฏิเสธได้ ซูสสั่งให้เหล่าเทพสร้างหญิงสาวที่งดงามที่สุดในโลกขึ้นมานะฮะซึ่งเธอก็จะกลายเป็นตัวแทนของโชคชะตา และเป็นต้นเหตุของภัยพิบัติทั้งปวง นี่ก็คือเป็นการเริ่มต้นนะครับการสร้างแพนโดรานะครับ ซึ่งแพนโดราเนี่ยก็เปรียบเป็นอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายมนุษย์ ซูสไม่ได้ลงโทษมนุษย์ทันทีนะครับ แต่ว่าเลือกใช้วิธีที่แนบเนียนกว่านั้นนะครับ ซูสเนี่ยสั่งให้เทพฮิฟิตัส ปั้นหญิงสาวจากดินและก็น้ำ โดยทำให้เธอเนี่ยงดงาม มีเสน่ห์ และก็เป็นที่ปรารถนาของทุกคน แต่ภายในตัวเธอเนี่ยถูกออกแบบให้มันเป็นนกลไกที่นำภัยพิบัติมาสู่มนุษย์ เทพองค์อื่นๆก็ร่วมกันสร้างเธอโดยมอบคุณสมบัติที่ทำให้เธอเนี่ยดูเป็นของขวัญอันล้ำค่า แต่ของขวัญนนี้นะฮะไม่ได้มีไว้เพื่อมอบความสุข แต่เป็นเครื่องมือในการลงโทษมนุษย์ สุดท้ายนะฮะเธอก็ได้รับชื่อว่าแพนโดราซึ่งแปลว่าผู้ได้รับของขวัญทั้งหมด ซูสเลือกที่จะใช้วิธีการลงโทษที่ซับซ้อน แล้วก็แยบยลแทนที่จะลงโทษมนุษย์โดยตรง เขาวางแผนในการสร้างของขวัญที่มนุษย์ไม่อาจต้านทานได้นะครับ เทพฮิฟิตัสก็เป็นเทพแห่งการฝีมือ แล้วก็ไฟได้รับคำสั่งให้สร้างหญิงสาวที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาจากดินแล้วก็น้ำ เทพองค์อื่นๆก็ร่วมกันสร้างด้วยอย่างที่เกริ่นไปนะครับ โดยของขวัญจากเหล่าเทพที่ทำให้แพนโดรามีความพิเศษกว่ามนุษย์คนอื่นๆก็คือ เทพีอาธีนามอบปัญญาและก็ทักษะทางด้านงานฝีมือ สอนให้เธอรู้จักการเย็บปักถักร้อย นะฮะ เทพีอโฟรไดต์นะครับมอบความงามอันเป็นที่ต้องตาต้องใจของทุกๆคนนะครับเทพเฮอร์มิสมอบวาทศิลป์การพูดจาหวานล้อม แล้วก็ความอยากรู้อยากเห็นซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดฮอเรนะมอบพวงมาลัยดอกไม้ตามฤดูกาลเพื่อเสริมความงาม แล้วก็ซูสมอบโหลปริศนาหรือว่ากล่องปริศนา ที่ภายในเนี่ยเต็มไปด้วยความลับพร้อมกับกำชับว่าห้ามเปิดโดยเด็ดขาด แพนโดราได้รับชื่อว่า Pandora Pandora ซึ่งแปลว่าผู้ได้รับของขวัญทั้งหมด เมื่อแพนโดราถูกสร้างขึ้นมาเสร็จสมบูรณ์แบบ ซุสไม่ได้ส่งเธอไปยังโลกมนุษย์เพียงลำพัง แต่ยังมีกล่องแพนโดราที่ในตำนานดั้งเดิมของกรีกเรียกว่าโหลแพนโดราหรือว่าไพโทส ซึ่งเป็นภาชนะที่ภายในบรรจุสิ่งลึกลับอยู่ ซุสได้มอบกล่องนี้ให้กับแพนโดราโดยกำชับว่าห้ามเปิดโดยเด็ดขาด จากนั้นเทพเฮอร์มิสเทพแห่งการสื่อสารและการหลอกลวงได้รับมอบหมายจากซุสให้นำแพนโดรา และมอบเธอให้กับเอพิเมธีอุสไททันน้องชายของโพรมีธีอุส โพรมีธีอุสรู้ทันแผนการของซุสเขาเคยเตือนเอพิเมธีอุสว่าอย่ารับของขวัญใดๆจากเทพซุสเพราะมันอาจจะนำมาซึ่งภัยพิบัติ แต่เอพิเมธีอุสกลับถูกดึงดูดด้วยความงามของแพนโดราและลืมคำเตือนของพี่ชาย เมื่อแพนโดรามาถึงโลกมนุษย์ เอพิเมธีอุสก็ตกหลุมรักเธอทันทีด้วยเสน่ห์และความงามที่เหล่าเทพได้มอบให้กับเธอทำให้ไม่มีใครสามารถปฏิเสธเธอได้ เอพิเมธีอุสรับเธอเป็นภรรยาและพวกเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขแต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือแพนโดรากำลังจะกลายเป็นต้นเหตุของหายนะที่ไม่มีใครสามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ หนึ่งในของขวัญที่สำคัญที่สุดของเทพเฮอร์มิสที่ได้มอบให้กับแพนโดราก็คือความอยากรู้อยากเห็นซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เทพเจ้าฝังลงไปในจิตใจของเธอโดยเจตนา แม้ว่าแพนโดราจะรู้ว่ากล่องนี้เป็นกล่องสิ่งที่ต้องห้ามแต่ทุกวันเธอกลับยิ่งอยากรู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าอะไรที่ถูกซ่อนอยู่ในข้างใน เธอใช้ชีวิตในบ้านของเอพิเมธีอุสโดยพยายามไม่สนใจกล่องนั้นแต่ใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความคำถาม เหตุใดเทพเจ้าจึงให้ของขวัญที่ห้ามเปิด มีอะไรซ่อนอยู่ภายในกันแน่ มันจะเป็นสมบัติที่ยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นความลับที่อันตราย ยิ่งเธอพยายามไม่คิดถึงมันเท่าไหร่ ความสงสัยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งความอยากรู้อยากเห็นของเธอก็ถึงจุดสูงสุด วินาทีแห่งหายนะในคืนหนึ่งเอพิเมธีอุสหลับแพนโดรายืนอยู่หน้ากล่องต้องห้ามและเธอจ้องมันด้วยใจที่เต้นรัว ในที่สุดเธอก็ไม่สามารถต้านทานความอยากรู้อยากเห็นได้อีกต่อไป เธอค่อยๆเปิดฝากล่องเพียงเล็กน้อยเพื่อแอบดูข้างในแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลทันทีที่กล่องถูกเปิดออกพลังลึกลับก็พุ่งทะยานออกมาด้วยความรวดเร็วคล้ายกับลมหายใจแห่งหายนะที่รอวันถูกปลดปล่อย สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่ทองคำสมบัติหรือว่าพลังวิเศษอย่างที่เธอหวังแต่กลับเป็นภัยพิบัติทั้งปวงที่เทพเจ้าซ่อนไว้เพื่อเป็นการลงโทษแก่มนุษย์ พลังแห่งความชั่วร้ายที่หลุดออกมาจากกล่องแพร่กระจายไปทั่วโลก ราวกับเงามืดที่กลืนกินความสุขและก็ความสงบของมนุษย์ สิ่งที่ออกมาจากกล่องแพนโดล่า อย่างแรกก็คือโรคภัยไข้เจ็บ ก่อนที่กล่องแพนโดล่าจะถูกเปิด มนุษย์ไม่มีโรคภัย พวกเขาสามารถมีชีวิตยืนยาวโดยไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวด แต่เมื่อกล่องถูกเปิดออก โรคภัยไข้เจ็บก็กระจายไปทั่วโลก ทำให้มนุษย์ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานทางร่างกายเป็นครั้งแรก สิ่งต่อมาที่ออกมาจากกล่องก็คือความทุกข์และก็ความเศร้าโศก มนุษย์ที่เคยมีชีวิตที่สงบสุข กลับต้องรู้จักกับความเศร้าโศก ความผิดหวัง และความขมขื่นของชีวิต นอกจากนั้นก็ยังมีสงครามและก็ความเกลียดชัง ก่อนหน้านี้มนุษย์เคยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่เมื่อกล่องถูกเปิดออก ความเกลียดชัง ความริษยา และความโกรธแค้นก็เกิดขึ้น ทำให้มนุษย์เริ่มฆ่ากันเอง และก็ยังมีความโลภและก็ความอิจฉา มนุษย์เริ่มมีความโลภต้องการครอบครองสิ่งต่างๆมากขึ้น นำไปสู่การแย่งชิงทรัพย์สินและก็อำนาจ แล้วก็สุดท้ายก็คือความตาย หนึ่งในสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดที่ออกมาจากกล่องแพนโดล่าก็คือความตาย ก่อนหน้านี้มนุษย์ไม่มีความตาย พวกเขามีชีวิตที่ยืนยาว แต่หลังจากนี้มันไม่มีมนุษย์คนใดที่เป็นอมตะอีกต่อไป ของขวัญสุดท้ายที่เหลืออยู่ในกล่องก็คือความหวัง ความมืดมิดแผ่ขยายออกไปทั่วโลก เหมือนม่านหมอกหนาทึบที่กลืนกินทุกๆสิ่ง แพนโดราทรุดตัวลงกับพื้น มือของเธอสั่นระริก ขณะที่ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว เสียงกรีดร้องจากมนุษย์ดังก้องอยู่รอบๆตัว ภาพของโลกที่เคยสงบสุขกลับกลายเป็นสนามแห่งความทุกข์ทรมาน เธอไม่เคยลืมคิดว่าเพียงแค่การเปิดกล่องจะนำมาซึ่งมหันตภัยร้ายแรงเช่นนี้ หัวใจของเธอเต้นระรัวในขณะที่เธอมองไปยังสิ่งที่เพิ่งหลุดออกจากกล่อง โรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้ร่างกายของมนุษย์เสื่อมโทรม ความโลภที่ทำให้พี่น้องแย่งชิงกัน สงครามและความเกลียดชังที่ลุกลามไปทั่วแผ่นดิน แพนโดราหอบหายใจแรง เธอไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เธอเป็นผู้ปลดปล่อยมันออกมา เธอรีบคว้ากล่องแล้วก็ปิดมันลงสุดแรง เสียงปังของกล่องดังก้องไปทั่วห้อง แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป ภัยพิบัติทั้งหมดได้แผ่ขยายออกไปสู่โลกมนุษย์ ไม่มีทางที่จะดึงมันกลับมาได้อีก เพนโดล่าบ่นกับตัวเองว่า ฉันทำอะไรลงไป เธอพึมพำร่างกายของเธอสั่นสะท้าน หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง สิ่งที่ยังคงอยู่ภายในใจก็คือ ดวงตาของแพนโดร่าเต็มไปด้วยน้ำตา เธอรู้ดีว่าโลกจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่นั่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้เธอหวาดกลัว เธอรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งที่ยังคงอยู่ในกล่อง มือของเธอสั่นสะท้านในขณะที่เธอค่อยๆ เอื้อมไปเปิดกล่องฝาอีกครั้งหนึ่ง เธอกลั้นหายใจ เธอกลัวว่าสิ่งที่เหลืออยู่ในกล่องจะเป็นภัยพิบัติอีกชนิดหนึ่งที่อาจร้ายแรงกว่าทุกๆสิ่งที่เธอได้ปล่อยออกไป แต่เมื่อเธอมองเข้าไปข้างใน เธอเห็นสิ่งที่แตกต่างออกไป มันไม่ได้มืดมิดเหมือนปีศาจที่หลุดออกไปก่อนหน้านี้ แต่มันเป็นเพียงแสงริบหรี่ แสงที่ส่องประกายอ่อนโยนและอบอุ่น แพนโดร่าเพ่งมองสิ่งนั้นอย่างงุนงง ดวงตาของเธอสะท้อนแสงสีทองที่เลือนลาง สิ่งที่อยู่ภายในกล่องก็คือความหวัง แพนโดร่าไม่เข้าใจ เธอไม่รู้ว่าเหตุใดมันยังคงอยู่ในกล่อง ในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างได้หลุดออกไปแล้ว ความหวังเป็นของขวัญจากเทพเจ้า หรือเป็นเพียงอีกหนึ่งคำสาป เธอครุ่นคิด เทพซุสต้องการลงโทษมนุษย์ เทพซุสต้องการให้มนุษย์ต้องทุกข์ทนทรมาน แล้วเหตุใดเขาจึงปล่อยให้ความหวังยังคงอยู่ เธอเริ่มคิดว่าบางทีความหวังอาจจะเป็นของขวัญและคำสาปในเวลาเดียวกัน เธอจ้องมองแสงริบหรี่นั้นและเริ่มเข้าใจ ความหวังก็คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ลุกขึ้นยืน แม้แต่จะล้มลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันคือสิ่งที่กระซิบบอกพวกเขาว่าพรุ่งนี้มันอาจจะดีขึ้น มันคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่จากซากปรักหักพัง ใช่ มนุษย์จะต้องทนทุกข์แต่พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ เธอหลับตาลง น้ำตาของเธอหยดลงบนฝากล่อง ในขณะที่สงครามปะทุขึ้นข้างนอก ขณะที่ความโลภกัดกินจิตใจของมนุษย์ ขณะที่ความตายไล่ล่าพวกเขา มนุษย์ยังคงเดินหน้าต่อไป เพราะพวกเขายังมีความหวัง แม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับคืนที่มืดมิดที่สุด ตราบใดที่พวกเขายังมีความหวัง พวกเขาจะมองเห็นรุ่งอรุณของวันใหม่เสมอ แพนโดร่ายิ้มออกมาทางน้ำตา เธอรู้แล้วว่าของขวัญชิ้นสุดท้ายในกล่องนี้ไม่ใช่คำสาป มันคือสิ่งเดียวที่ช่วยให้มนุษย์ยังคงเป็นมนุษย์ต่อไป